นี่ ผมรู้นะ ว่าคุณแกล้งผม แต่ทำไม ผมถึงรู้สึกชอบคุณไม่รู้ ว่าแต่ของผมล่ะ คุณตั้งว่าอะไรล่ะ
ก็ ตั้งปกตินั่นแหละ ผมขอตัวไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะ ขอโทษนะครับ ขอทางมินมินหน่อยได้ไหม
ตามสบายเลยนะคุณ แต่โทรศัพท์คุณอยู่นี่ละ ตั้งว่าแค่ธาดาจริงๆด้วย เห็นชาจังอะคุณ
ผมขอโทษ ผมเมมใหม่ให้ อ่ะ พอใจยัง น่าจะพอใจแล้วเนาะ ที่รัก
พอใจแล้ว มินมิน โทรศัพท์คุณ
นี่ของคุณ
เว้ยนาย ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญแกตาย